สวัสดีเจ้า เจ้าป้าเจ้า โอ้ย กระปุ้งใหญ่กระปุ้งติดปากติดหน้า <laughs> วันนี้มา 5 โมงป๋ายแล้วเจ้า น้องปิ้นน่ะยังกิ๋นข้าวเสร็จเรียบร้อยแล้ว ทำกับข้าวหื้อคุณพ่อคุณแม่เสร็จละ เจ้าป้ามา วันนี้ลงสามแยกน้ำโป่งเจ้า เปลี่ยนตี้ใหม่แหม วันนี้หลังแปศอกสองต๊อกเหมือนเดิมเจ้า มาผ่อกำแรกเจ้า ว่าจะได้ก่อเจ้า ฮ้อน ฮ้อนมาก หมานๆ เจ้า ป๋าสร้อยข้างลายเจ้า ป๋าสไตล์นึ่งตั๋วเจ้า <laughs> เก็บกำตั๋วกำตั๋วเจ้า ตะกี้ตั๋วใหญ่ต้องจ๋ำตังปื้น ก็บ่ได้เจ้า ป๋าขาวป๊อกเจ้า โอ๊ย โอ๊ย ป๋าสร้อยนกเขาเจ้า บ่หันป๋าสร้อยนกเขาเมินแล้วเจ้า ป๋าหยังเจ้า ป๋าสร้อยก๋มเจ้า ป๋าสร้อยก๋มนึ่งตั๋ว โอ๊ย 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 หมานๆ เจ้า ป๋าสร้อยมนสามตั๋วเจ้า โอ๊ย ขำนี่แหมตั๋วเจ้า โอ้ย เอายากแหมเจ้า ป๋าตะเพียนทรายเจ้า โอ้ย <laughs> คิดจะกระโดดก่อเจ้า หล่อเจ้า โอ้ <laughs> โดนหินโกกหัวเจ้า ปก ป๋าตะเพียนทรายนึ่งเจ้า โอ้ย ได้สี่ตั๋วเจ้า กระโดดไปตั๋วนึ่ง นึกว่าบ่เข้าเจ้า ก็ม่วนอยู่เจ้า หันมันดอน อ๋อ ป๋าสะเด็ดนึ่งตั๋วเจ้า ใค่หื้อออกบ่ออกเจ้า ใค่ต๋าย <laughs> โอ๊ย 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 เข้าหลายเลยเจ้า เข้าเป๋น 10 เลยเจ้า เหลือเจื้อเจ้า มันจะเข้านัก เจ้า โอ๊ย ป๋าหยังเจ้า ป๋าสร้อยข้างลายเจ้า ขำจะได้เป๋นล้ำเป๋นเหลือก็บ่ฮู้เจ้า ปีนหน้าปีนหลัง จ๋นกว่าจะต๋าย <laughs> ขำดีๆ บ่ขำนะเจ้า ขำหลายตลกนี่นะ โอ๊ย ป๋านิลเจ้า ปี๋ไหนแล้งไหนจะได้เห็นตั๋ว <laughs> เขียมยิ่งกว่าป๋าสร้อยอีกเจ้า มันเป๋นอะหยังตี้แปลกๆ เจ้า สมัยแต่ก่อนนี่ อ๋อ ป๋านิล เอาปิ๊กบ้านป้อมแป้เจ้า โอ๊ย นึ่งตั๋วเจ้า <laughs> ป๋าสไตเจ้า เจ้าป้าก็นึกว่าป๋าสร้อยมน เป๋นว่าป๋าสไตเจ้า ป๋าสไตน้อยเจ้า กระโดดเก่ง เจ้าป้าชอบมันป๋ากระโดดเจ้า <laughs> มันผ่อแล้วมันตื่นเต้นดี นึ่งตั๋วเจ้า อ้าย สองตั๋ว จะได้ก่อเจ้า ป๋าสร้อยข้างลาย <laughs> อย่าเด็ดขาดเด้อเจ้า โอ้ ได้อยู่เจ้า โอ๊ย โอ๊ย มันขำจะได้เป๋นล้ำเป๋นเหลือก็บ่ฮู้ ป๋าสร้อยข้างลายนึ่งตั๋ว ป๋าตะเพียนทรายนึ่งตั๋วเจ้า ป๋าตะเพียนทรายเจ้า นึ่งตั๋ว ตั๋วใหญ่ๆ มันไปไหนหมดก็บ่ฮู้เจ้า มันอยู่น้ำเลิกปู้นก่อเจ้า ก็ว่าหนีเข้าหลุมหมดก็บ่ฮู้ โอ้ ตะเพียนทรายแหมละเจ้า นึ่งตั๋ว สามตั๋วเจ้า สี่ตั๋ว ป๋าแว่น ขำมาเจ้า <laughs> ป๋าขาวป๊อก ป๋าซิวเข้า แล้วก็ป๋าแว่นสองตั๋วเจ้า โอ๊ย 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 ป๋าจอนเจ้า ป๋าจอนกับป๋าสไตกับป๋าแว่นเจ้า <laughs> ต้องยกคอเลยเจ้า กิ้งลงมาซะดีๆ <laughs> อย่าหื้อมีน้ำโห ป๋าขาวป๊อกนึ่งตั๋วเจ้า นึกว่ามันบ่เข้า มันบ่กระโดด อึบ อึบ นึ่งตั๋วเจ้า สองตั๋วเจ้า ป๋าสร้อยข้างลายกับป๋าแว่นเจ้า ป๋าสไตนึ่งตั๋วเจ้า ป๋าสร้อยก็ย่างโดดไปเนี่ยเจ้า <laughs> มาหันป๋าสร้อยกระโดดเลย <laughs> มาหันแล้วเจ้า โอเคเจ้า เดี๋ยวไปดูผลสรุปป๋าเจ้าป้ากั๋นตี้บ้านกั๋นเจ้า ว่าจะได้นักก่อ วันนี้มืดเลย เจ้าป้าก็อันบ่ได้ปิดกล้อง โอเคเจ้า เดี๋ยวไปปะกั๋นตี้บ้านเจ้า โอเคเจ้า มาเถิงบ้านแล้วเจ้า มาดูผลสรุปป๋า วันนี้ได้สักเกิ่งกิโล อาจจะมากกว่าเกิ่งกิโลสัก 6-7 ขีดก็ได้ จะได้เจ้า ป๋าสร้อย ดีนะ มันเข้าว่ากำเป๋นหมู่หื้อเจ้าป้าอยู่นะ ร่ำอั้นนี่คือบ่ได้เลยนะเจ้า ป๋านิลสองตั๋วเจ้า ป๋าจอนตั๋ว ป๋าสะเด็ดตั๋ว นอกนั้นก็เป๋นป๋าสร้อยม่อนเจ้า นี่เจ้า โอเคเจ้า ก็ปอได้อยู่เจ้า นี่เจ้า ก็เกือบกิโลอยู่ มันก็ได้ประมาณเนี่ยเจ้า เพราะว่าน้ำมันบ่ไหล ถ้าน้ำไหลอะไปปะใส่โม่งมันเนี่ย อย่างวันนั้นนะ โม่งวันนั้นน่ะ ก็หมดไปแล้วเจ้า มันฮู้ <laughs> ตกวันนั้นนะ มันฮู้ มันก็ตึงมาเลยเจ้า หลบไปตางอื่นเนี่ย แล้วต้องเปลี่ยนโม่งใหม่เจ้า แล้วมันก็จ๋ำได้นะ ป๋า ป๋ามันล็อกขนาดเจ้า เดี๋ยวนี้ มันกิ๋นฮอร์โมนนักล้ำ เฮาพ่นหยูกพ่นยาอย่างฉีดฮอร์โมนใส่ข้าวไป ป๋าก็เลยล็อกเหลือคนเจ้า โอเคเจ้า ขอบคุณนักๆ เจ้าตี้ติดต๋ามรับชมช่องเจ้าป้า เป๋นก๋ำลังใจ๋หื้อกั๋นตลอด อย่าลืมกดไลก์ กดแชร์ กดติดต๋ามเจ้าป้าด้วยนะเจ้า แล้วปะกั๋นคลิปหน้าเจ้า สวัสดีเจ้า บ๊ายบาย